สวัสดีครับ ผมเอ็มอัตพลดอนจิ๋วไพรวันนี้เราอยู่กันที่ DonGarden KaokaewBaanRao พิษณุโลกครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณผู้มีอุปการะคุณทุก ๆ ท่านนะครับ ที่อุดหนุนสินค้าของเรานะครับ ก็เป็นผลผลิตจากสวนเราเองนะครับ DonGarden KaokaewBaanRao พิษณุโลกนะครับ ซึ่งได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีนะครับ ก็ลูกค้าหลายท่านน่ารักมากนะครับ เห็นเกษตรกรหรือชาวสวนนำผลผลิตไปขายเองเนี่ยก็ช่วยกันสนับสนุนอุดหนุนกันเป็นอย่างดีนะครับ เพราะเนื่องจากว่าในฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยมะม่วงมันราคาถูกมากนะครับ อันนี้เราจะพามาดูพามาเยี่ยมชมแปลงนะครับ DonGarden อยู่เกาะแก้วนะครับ เป็นหมู่บ้านเล็กๆ ตั้งอยู่ที่หมู่ 15 ตำบลวังนกแอ่นอำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลกนะครับ ก็ลักษณะพื้นที่นะครับเป็นเกาะนะฮะคล้ายเกาะแล้วกันนะฮะเพราะว่ามีน้ำล้อมรอบถึง 3 ด้านนะครับ ถ้าใครกดดูในแผนที่ Google นะครับ แล้วก็ส่วนในแปลงของมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองของ DonGarden ของเราเนี่ยก็อยู่ใจกลางพื้นที่เกาะเลยนะครับ ก็จากที่เราเล่าสู่กันฟังกับผู้บริโภคหลาย ๆ ท่านนะครับ ที่ได้ทดลองชิมมะม่วงของเราเนี่ย เราบอกว่าเราไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมีนะครับเราไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมีแล้วก็ลดการใช้สารเคมี ก็พยายามมีความตั้งใจที่จะใช้สารเคมีให้น้อยลง หรือใช้เท่าที่จำเป็นเท่านั้นนะครับในมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองเนี่ยเป็นผลไม้ที่ต้องห่อนะครับ ห่อเมื่อหลังจากระยะที่เขาเป็นดอกนะฮะเป็นดอกเป็นผลเล็กๆโตกว่านี้นะครับ อย่างลูกนี้ไม่สมบูรณ์ ก็ให้มันโตกว่านี้สักหน่อยครับก็เท่ากำมือกันเล็กกว่ากำมือสักนิดนึง เราก็ทำการห่อนะครับหลังจากที่ห่อเนี่ยนะลูกจะประมาณนี้ก็ได้นะแต่ลูกนี้คือมันแก่แล้วไม่สมบูรณ์นะก็ประมาณนี้แล้วเราก็เริ่มห่อ หลังจากนั้นก็รอเขาแก่นะครับ นี่จะสังเกตดูนะว่าทำไมลูกเขาเต่ง เต่งตึงแล้วก็ลูกใหญ่นะครับ แต่ละลูกเนี่ยประมาณครึ่งกิโล หรือ500 กรัมนะอย่างเงี้ยสีผิวเราไม่เน้นนะครับ ไม่เน้น พอแกะออกมาจากถุงเนี่ยก็จะมีริ้วรอยมีเพี้ยบ้างที่มันเกาะอยู่บริเวณภายนอกนะครับ ก็เขาจะลงได้บริเวณขั้วนะซึ่งก็ไม่ได้มีผลต่อเนื้อนะฮะอันนี้เดี๋ยวเราไปทำความสะอาดก็บ่มได้ครับถ้าเราไม่เน้นที่ผิวนะฮะนี่ อย่างนี้ลูกที่ไม่ได้ห่อนะเขาก็จะไม่ค่อยเหลืองทองเท่าไหร่นะแต่ก็มีสีทองหลุดออกมาบ้างนะครับ แต่ถ้าจะให้ดีก็คือการห่อเนี่ยมันช่วยในเรื่องของการป้องกันศัตรูต่างๆนะครับเนี่ยผิวตกกะละตูดเริ่มสีเข้มละ เปลี่ยนสีแล้วก็คือแก่จัดนะครับ เนี่ยพอออกมาจากถุงแมงวันทองเริ่มมานะฮะก็ พามาดูนะครับ นี่ ก็จริงๆเขาอยู่ได้นานนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราบ่มไว้ที่อุณหภูมิห้องนะครับ โดยที่เราไม่ต้องบ่มแก๊ส แต่เวลาเก็บเกี่ยวเนี่ยเราเก็บให้ แก่จัดนะครับ แต่ เวลาเรามาวางเรียงกันนะครับ บนแผงที่หลายท่านสังเกตดูนะครับ สีเขาจะไม่เท่ากันนะ ก็จะมีสีอ่อนสีเข้มแล้วแต่ความแก่นะครับ เพราะว่าเป็นธรรมชาติของผลไม้ครับ ที่เขา จะมีอายุที่มันไม่เท่ากันนะครับ หลังจากที่เขาผสมเกสรแล้วเนี่ย ก็จะ มี อายุที่มันแตกต่างกันนิดหน่อยนะครับ แต่มันมีผลในเรื่องของ อายุ ในการเก็บเกี่ยวหรือสภาพความสุกนะที่มันไม่เท่ากันนะแต่ถ้าเกิดเราบ่มให้มันสุกอย่างเงี้ยพอ มันสุกได้ที่เนี่ยสีมันจะกลืนกันแทบจะแยกไม่ออกนะ แต่อย่างนี้เราดูออกนะอันนี้เข้มกว่าอันนี้อ่อนกว่านะแล้วก็หรือเราจะดูที่ขั้วก็ได้นะ ถ้าขั้วเหี่ยว แล้วเหนียวไม่หลุดเนี่ยแสดงว่าไม่แก่จัดนะ แต่ถ้าแก่จัดขั้วจะหลุดนะขั้วจะหลุดแบบนี้ นะ เนี่ยพอถ้าสมมุติว่า สุกจริงๆนะเราก็จะ อาจจะมีจุด นี่นะ ก็ไม่ได้ถือว่าเสียหายเยอะนะครับ อย่างนี้ ก็ ยังทานได้นะก็ปาดส่วนที่มันเสียออกนะฮะ หรือ อีกส่วนหนึ่งนะครับ ก็เขาก็จะสุกปกติเขาจะสุกจากปลายนะครับ ก้นตูดเขาจะดำเนี่ยอย่างนี้นะ สังเกตดูนะรูปเมื่อกี้นี่ ตูดเขาจะเปลี่ยนสีก่อนนะ ก็ ลักษณะนี้เลยนะก็ปาดตรงนี้ทิ้งนะ ก็กินได้ปกตินะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูนะครับ นี่ ก็จะมีส่วนที่เสียนะ ถ้าปาดทิ้งไปนะ เดี๋ยวดู จุดดำๆนี้นะ ค่อนข้างบางมากนะเนี่ย มันก็อยู่แค่เฉพาะตรงผิวนะครับ ตรงนี้ก็ไม่ได้เป็นอันตรายนะไม่ได้เป็นอันตรายต่อคน ก็อย่าไปกินมันแค่นั้นเองง่ายๆครับ อันนี้คือเหมือนจะไม่ค่อยแก่จัดนะสังเกตดูจากเนื้อสีเนื้อเนี่ยยังค่อนข้างอ่อนอยู่ยังไม่เข้มมากนะแต่รสชาติก็ จะยังค่อนข้างหวานดีนะ หวานจัด ก็แล้วแต่คนเลือกคนชอบนะครับถ้าเกิดสมมติชอบหวานจัดๆเลือกลูกที่แก่จัดสี เหลืองออกเข้มถึงส้มนะ แต่ถ้าเกิดไม่อยากกินหวานมากก็เอา ออกนวลๆหน่อยฮะ ก็อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบนะครับ เดี๋ยวพามาชมอีกหนึ่งส่วนนะครับว่าทำไมมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองของเราเนี่ยเราถึงบอกว่าเราไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมีนะครับ ลำดับแรกเลยนะครับ ทำเลที่ตั้งของสวนเนี่ยมันอยู่กึ่งกลางของเกาะนะครับ ระดับน้ำใต้ดิน มี อุดมสมบูรณ์นะครับสังเกตดู ไม่ว่าจะฤดูไหนเนี่ย มะม่วงของเรา ยังเขียวสมบูรณ์ดีอยู่นะครับโดยที่เราไม่มีการรดน้ำใดๆนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งพืชที่ ดูแลง่ายนะครับก็จะมีช่วงรอยต่อสำคัญก็คือช่วงที่เป็นดอกนะฮะ ระหว่างเป็นดอกเนี่ยถ้าเพี้ยไม่ลงนะฮะก็เราก็จะมีโอกาสได้ห่อนะครับพอหลังจากห่อแล้วก็คือจบเลยนะฮะ ก็เดี๋ยวมาดูนะครับว่าเราดูแลจัดการดินยังไงนะครับ เราไม่มีการใช้สารกำจัดวัชพืชนะครับ เราใช้วิธีการตัดหรือ ถาก เหมือนเป็นการยกโคกนะครับ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับ เราใช้หญ้าเนี่ยดึงเข้าโคน หลังจากนั้นเราก็คุ้ยดินกลบนะครับ หลังจากนั้นเราก็นำน้ำหมักชีวภาพที่เราหมักได้นะครับ จากพืชผลต่างๆที่เรา มีอยู่นะครับ เพื่อ ลดต้นทุนแล้วก็ปลอดภัยต่อคนกินนะครับ ก็นำมาผสมน้ำแล้วก็ลด บริเวณ กองหญ้าเหล่านี้นะครับ ก็นี่นะครับสบายใจนะครับ เพราะว่ามันเป็นน้ำหมักของเราเอง ปลอดภัยแล้วเราก็ ไม่ต้องกังวลใจใดๆนะฮะ เราก็ใช้น้ำหมักเหล่านี้นะครับ มาลดบริเวณ กองหญ้าหรือบริเวณโคนต้นของเรานะก็ง่ายๆครับไม่ต้องพิถีพิถันอะไรเยอะนะ เพราะว่า ปกติในดินเนี่ยเขาก็จะมี จุลินทรีย์อยู่แล้วนะครับ ซึ่งช่วยในการย่อยสลายพวกซากพืชเหล่านี้นะ ไม่ว่าจะเป็นต้นเล็กต้นใหญ่นะเราก็ใช้สูตรเดียวกันหมดเลยนะครับ แค่นี้เอง ก็ไม่ต้องสงสัยนะว่าทำไมเราไม่ใช้ปุ๋ย ก็ลดต้นทุนได้เยอะนะครับ แล้วก็ปลอดภัยต่อคนกิน แล้วก็ในอนาคตนะครับ สารกำจัดศัตรูพืชนะครับ สารกำจัดศัตรูพืชต่างๆ ที่เราใช้ในการไล่แมลงนะ เราก็จะหมักใช้เองนะครับ ซึ่งเราทดลองแล้วโอเคเลยนะครับ เวลาเรา ใช้งานเนี่ยปลอดภัยต่อคนใช้นะครับ แล้วก็ เวลาเราเข้ามา ในสวนนะบริเวณสวนนะเราไม่ต้องมาปิดแมส ไม่ต้องมาระมัดระวังเรื่องสารเคมีนะครับ หายใจได้สะดวกนะก็เกิดประโยชน์ทั้งกับคนแล้วก็ ทั้งคนปลูกคนกินแล้วก็สิ่งแวดล้อมด้วยนะครับเนี่ย เป็นช่ออย่างนี้เราจะไม่ใช้สารเคมีเลยก็ได้นะปล่อยธรรมชาติเนี่ย พอเขาติดเป็นลูกแล้ว เราค่อยมาเลือกห่อเอานะครับ ก็ขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ใครสนใจอยากมาแวะเยี่ยมชมที่สวนก็ด้วยความยินดีนะครับ แล้วก็ ฝากเป็นกำลังใจแล้วก็สนับสนุนแนวคิดของเรานะครับ เราอยากจะเป็น ผู้ผลิตอาหารที่ปลอดภัยต่อคนกินนะครับ ก็ฝากติดตามเพจ KaokaewBaanRao นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ